สวัสดีครับ สมาชิกกลุ่มเปลี่ยนเส้นลายมือเปลี่ยนชีวิต ลิขิตชีวิตได้ด้วยตัวเอง รวมถึงท่านที่สนใจในเรื่องของการพัฒนาและเปลี่ยนแปลงตัวเองนะครับ
ครับก็มาถึงกฎข้อที่ 3 ใน 7 ข้อ เพื่อที่จะดึงพลังจักรวาลมาหาตัวเองให้เกิดประโยชน์ในการเปลี่ยนแปลงและการเปลี่ยน ชีวิตเปลี่ยนเส้นลายมือเพื่อลิขิตตัวเองนะครับ กฎข้อที่ 3 ก็คือติดป้ายใหม่ให้ตัวเอง ติดป้ายใหม่ให้ตัวเองติดได้อย่างไรนะครับคืออย่างนี้นะครับหลายคนก็อาจจะไปยึดติดกับคำพูดหรือคำเขียนที่เคยพูดเคยเขียนไว้นะ เช่น บางคนบอกว่า ถูกคนอื่นเขาพูดว่าไอ้ตัวซวย ไอ้ดวงซวยหรือบางทีเราก็พูดเองนะ คนช้ำรักอะไรก็กู เจอแต่คนไม่จริงใจ มันก็เท่านั้น ไอ้เรามันอะไรประมาณนี้นะครับ จริงๆพวกนี้เป็นคำพูดลบเป็นคำเขียนลบพอเราพูดไปนานๆแล้วไอ้สิ่งพวกนี้มันจะติดตัวเรา มันจะเข้ามาสู่เรานะครับทีนี้วิธีก็คือปลด คำพูดข้อเขียนตรงนั้นเราเปรียบเสมือนว่าเป็นป้ายเก่า ลบทิ้งไปเลยนะครับเรามาเปลี่ยนป้ายแดง ใส่ Brandname หรือติดสลากใหม่ก็ว่ากันไปนะครับเอาป้ายคุณภาพใส่เลยนะ ไอ้คำว่าไอ้ขี้แพ้ไอ้ใจปลาซิวรักไม่จริงเจ๊งอีกแล้วเรามันจนเกิดมาจนอะไรพวกนี้ทิ้งให้หมดเลยนะครับเอาป้ายใหม่เลยเอาป้ายใหม่ เอาป้ายใหม่อะไรดีใส่เข้ามานะครับเขียนใหม่เลยเขียนใหม่อย่างเจ๋งเลยก็คือว่า เราไม่ใช่คนธรรมดานะ เราทำได้มากกว่าที่คิด มันเป็นได้จริงๆเราเป็นคนเยี่ยมมาก ฉันรวยขึ้นเรื่อยๆฉันจะสร้างความสำเร็จให้ตัวเอง เรามันเจ๋งมากอะไรประมาณนี้นะครับพูดไปเลยนะครับต่อไปนี้ อะไรที่มันเป็นความอ่อนแออะไรที่มันเป็นความคิดที่มันเชิงลบ ตัดทิ้งไปเลยนะครับเพราะนั้นมันเป็นป้ายเก่าเป็นสลากเก่าที่เราจะต้องละทิ้ง เราก็ใส่ใหม่เข้าไปนะ การใส่ป้ายใหม่คำพูดใหม่ๆพวกนี้นะครับมันจะไปเปลี่ยนชีวิตเราได้นะครับ มันเปลี่ยนไปได้อย่างไรคืออย่างนี้นะครับถ้าเราที่เราผ่านมาในบทที่8เนี่ยเราจะพูดถึงเรื่องของผลึกน้ำใช่ไหมครับมันจะมีคำว่าผลึกน้ำแล้วก็เรื่องของ NLP คำพูดเนี่ย มันมีพลังความคิดมันมีพลัง สิ่งที่เราพูดเราเขียนเราคิดมีพลังนะครับ ดนตรีที่เราฟังเพลงที่เราฟัง อะไรพวกนี้ก็มีพลัง ที่เราจำได้ในบทที่8นะครับ ก็คืออย่างเนี้ยนะครับ ผลึกน้ำพวกเนี้ยเกิดจาก การฟังเพลงที่เพราะ นะ หรือคำพูดเพราะๆหรือคำพูดดีๆ ไอ้ขี้แพ้ ไอ้เราก็เท่านี้ เบื่อจัง โง่จัง ง่วงจัง หิวจัง <laughs> อะไรพวกนั้นมันจะเป็นผลึกน้ำที่เสียนะครับ เป็นผลึกน้ำที่เสีย ผลึกน้ำที่เสียก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าเราบอกว่า ฉันเป็นคนเจ๋ง ฉันเป็นคนสุดยอด ฉัน เป็นคนดี มีความจริงใจให้คนอื่น คนอื่นรักเรา เรารักคนอื่น อะไรประมาณนี้นะครับ คืออะไรที่เป็นคำพูดดีๆ อะไรที่เป็น สิ่งดีๆ ความคิดดีๆ คำพูดดีๆ การกระทำดีๆเนี่ย เติมเข้ามาเรื่อยๆ ตามกฎข้อ1ข้อ2ที่ผมพูดไปแล้วก็ด้วยนะครับ เติมเข้ามา เราก็จะได้ผลึกน้ำที่ดีให้ตัวเอง ไอ้สิ่งที่มันเปลี่ยนไปอย่างละนิดละหน่อย ทีละเล็กละน้อย เรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ สิ่งดีๆ มันก็จะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามา ป้ายที่เคยติดไว้ สลากที่เคยติดไว้ เก่าๆ เราลอกทิ้งไปแล้วนะครับ เราใส่ป้ายใหม่ พอ ไปนานๆ นานๆเข้า นานๆเข้า มันก็จะเป็นเราเอง เหมือนคนที่เปลี่ยนชื่อตัวเองแหละครับ ครั้งแรกก็อาจจะงงๆนิดนึง เวลาคนอื่นเขาเรียก ยังจำชื่อตัวเองไม่ได้นะครับ พอ นานๆเข้า ลืมไปเลยว่าตัวเองชื่อเก่าชื่ออะไรนะครับ เช่นกันนะครับ เพราะฉะนั้น อะไรที่มันไม่ดีโละทิ้งไป ใส่ใหม่ เติมเข้ามาใหม่ แล้วในที่สุด ชีวิตเราก็จะเปลี่ยนไปตามที่ป้าย ที่เราติดให้ตัวเองนะครับ มีตัวอย่างที่เกิดขึ้นจริงๆ ในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงตัวเอง จากคำพูดหรือการเขียนนี่แหละนะครับ ที่จริงผมเจอเคสหลายเคสหลายกรณีนะครับ มันก็เหมือนกับการเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์เปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ทีนี้ผมไม่ได้พูดถึงตรงนั้นนะครับ ผมพูดถึงที่ว่าการเปลี่ยนคำพูดหรือการเปลี่ยนข้อเขียนอะไรที่มันเป็นลักษณะอย่างเงี้ย ผมได้แนะนำไปหลายคนนะครับ ก็เขาเอาไปเปลี่ยนเขาก็ได้ผลจริงๆ ผมยกตัวอย่างให้เป็นรูปธรรมสักท่านหนึ่งแล้วกันนะครับ ก็คืออย่างนี้ล่าสุดเนี่ย มีกลุ่มที่เรียนลายมือกับผมนะครับ เขาใช้ชื่อว่า คิดว่าแพ้ก็แพ้ ผมก็เห็นแล้วนะครับว่าชื่อนี้ ดูแล้ว เป็นชื่อที่ไม่เหมาะที่จะใช้ เพราะอะไร เพราะว่าชื่อนี้ถ้าคิดดีๆแล้ว ถ้าคิดอ่านผ่านๆแล้วไม่ได้คิดอะไรนะครับ ก็เหมือนกับว่า เฮ้ยมันดีนะ แสดงว่าเป็นคนต้องต่อสู้ เป็นคนที่จะต้องเอาชนะให้ได้ เป็นคนที่ต้องฟันฝ่าอุปสรรคให้ได้อะไรประมาณนี้นะครับ แต่ทีนี้ถ้าเราคิดให้ลึกๆลงไป คิดให้ซับซ้อนลงไป เราจะเห็นภาพซ้อนอยู่ตรงนั้นนะครับ ว่ามันเหมือนคนที่อยู่ใน ICU นึกออกไหม เหมือนคนที่ต้องแบบกำลังจะสิ้นแรงหรือหมดพลังจะวิ่งเข้าเส้นชัยอยู่แล้ว แต่มันจะขาดใจอะไรประมาณนี้นะครับ เราต้องเคี่ยว ขุดเอาพลังสุดท้ายที่มีอยู่เนี่ยออกมาเพื่อที่จะ ให้ไปถึงเป้าหมาย ซึ่งจริงๆแล้วตรงนั้นน่ะ พลังสุดท้ายก้อนนั้นนะอย่าเพิ่งใช้นะครับ ถ้าเราพูดอย่างนี้กับตัวเองทุกวันคิดว่าแพ้ก็แพ้หรือเราติดชื่อตรงเนี้ยเราใช้ชื่อนี้กับตัวเองทุกวันแสดงว่า เรามีพลังก๊อกสุดท้ายอยู่ตรงนั้นเพราะฉะนั้นผมก็เลยแนะนำ คนที่ท่านมาเรียนลายมือกับผมนะครับบอกว่าให้เปลี่ยนชื่อเถอะนะเปลี่ยนอะไรก็ได้ที่คุณคิดว่าไม่ใช่ชื่อนี้ผมอธิบายความหมายนี้ให้ฟังแล้วท่านก็เลยไปเปลี่ยนนะครับหลังจากนั้นนะครับ ความ เปลี่ยนแปลงต่างๆก็เกิดเข้ามาในชีวิตเพราะว่าชีวิตจริงของท่านก็ เป็นเรื่องที่แบบยากลำบากมากนะครับเป็นเรื่องที่แบบโอ้ผมฟังแล้ว น่าหดหู่มากคืออย่างนี้ คือผมเห็นชื่อนี้แล้วนะครับ แอบถามไปนิดนึงว่า ชีวิตตอนนี้เป็นยังไงมีปัญหามีอุปสรรคอะไรไหมโอ้ท่านเล่ามายาวมากเป็นอะไรที่แบบน่าตกใจมากคือชีวิตต้องอยู่ในสภาวะที่แบบต่อสู้แข่งขันเอาชนะแบบยากลำบากแทบจะขาดใจอยู่ตลอดเหมือนคนที่อยู่ใน ICU ประมาณนั้นแหละนะครับ มันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับผมก็เลยแนะนำให้ท่านเปลี่ยนซะนะ ท่านก็เลยเปลี่ยนเป็นประมาณว่าโชคดีอีกแล้วประมาณนี้แหละนะครับเพราะว่าผมเอาคลิปเกี่ยวกับเรื่องของนี่แหละ ดึงพลังจักรวาลเข้ามาเนี่ยให้ท่านดูด้วยนะครับท่านก็เลยไปเปลี่ยนหลังจากนั้นปุ๊บ เชื่อไหมครับผ่านมาแค่ประมาณสัก1 เดือนนะชีวิตก็เปลี่ยนไปนะครับชีวิตก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนไปมันมีสัญญาณที่ดีมีเรื่องที่ดี อะไรเข้ามาเรื่อยๆนะครับผมก็บอกว่าอย่าลืมขอบคุณสิ่งที่ดีนะอย่าลืมขอบคุณเรื่องดีๆนะแม้จะเป็นเรื่องเล็กน้อยอะไรประมาณนี้ก็เอาตามกฎจักรวาลที่ผม ทำให้นี่แหละ1-2ที่ผ่านมานะครับ ครับนี่แหละครับคืออิทธิพลของการใช้ชื่อ หรือป้ายที่ติดกับตัวเองเนี่ยนะครับมีผลกับตัวเองนะครับอย่าคิดว่าไม่มีผลนะครับคำพูด ซ้ำๆการเขียนซ้ำๆในเรื่องเชิงลบปุ๊บสิ่งลบๆก็จะเข้ามาหาตัวเองแต่ถ้าเราเปลี่ยนเป็นเรื่องบวกปุ๊บเมื่อไหร่ คิดบวกพูดบวกทำบวกเมื่อไหร่ปุ๊บทำเรื่อยๆทำซ้ำเรื่องบวกๆเรื่องใหม่ๆเรื่องดีๆก็จะเข้ามาหาตัวเองนะครับแล้ว อย่าลืมขอบคุณสิ่งดีๆเหล่านั้นนะครับโอเคนะครับก็หวังว่า คงให้ประโยชน์เป็นประโยชน์กับท่านได้บ้างนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับเราไปติดตามว่าในเรื่องของ เป็นก่อนเป็นพลังของความเป็นเจ้าของพลังของความสำเร็จคือเราต้องเป็นอะไรที่มันก่อนที่เราจะเป็นจริงๆนะครับ เราจะต้องเป็นอะไรก่อนที่เราจะเป็นจริงๆแล้วเราจะได้เป็นสิ่งนั้นนะครับเดี๋ยวไปติดตามในกฎข้อที่4นะครับ